สวัสดีค่ะทุกคนพบกับโอปอล์ all in นะคะ อัปเดตข่าวสารในโลกปีศาจแดงกันเช่นเคยนะคะ วันนี้มาด้วยบรรยากาศแบบสดใสนิดนึงเพราะว่าเรามาพร้อมกับข่าวดีหลังจากที่รายงานมาตลอดนะคะ ในดีลของมัตไทเดลิกแล้วก็นุสแซมมัสราวีนะคะ นี่เป็น 2 นักเตะจากบาเยิร์นมิวนิกซึ่งวันนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการกับปีศาจแดงแล้วที่บอกว่าจอแล้วจออีกย้ายมา วันนี้มีภาพจรดปากกาเซ็นสัญญาออกมาแล้วนะคะ ในรายของเซนเตอร์แบ็กอย่างมัตไทเดลิกเองเนี่ย ตอนนี้อายุ 25 ปีนะคะ แล้วก็แมนยูเซ็นสัญญาไปจนถึงปี 2029 มีออปชั่นขยายสัญญาอีก 1 ปี ค่าตัวอยู่ที่ 45 ล้านยูโร บวกกับ 5 ล้านยูโร ในขณะที่แบ็คขวาอย่างนุสแซมมัสราวีนะคะ ก็เซ็นมาด้วยค่าตัว 15 ล้านยูโร บวกกับ 5 ล้านยูโร สัญญา 4 ปีสำหรับมัสราวีนะคะ เท่ากับว่า 2 คนนี้ได้มาในราคา 70 ล้านยูโร โอปอว่าโอเคเลยราคานี้คุ้ม มัตไทเดลิกจะสวมเสื้อเบอร์ 4 นะคะ ก็ถือว่าเป็นเบอร์หลักเบอร์ประจำตัวของเขาล่ะ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยโซเฟียนอัมราบัตเป็นคนใส่ แต่ว่าหมดสัญญายืมตัวไปเนาะ ส่วนมัสราวีก็จะสวมหมายเลข 3 นะคะ เบอร์นี้ว่างมานานมากตั้งแต่ไบยี่ย้ายไปตอนปี 2022 เปิดตัวมาแพ็คคู่ใส่เบอร์ 3 เบอร์ 4 ก็ถือว่าชื่นมื่นกันไปนะคะ เท่ากับว่าตลาดเนี้ยบอร์ดบริหารชุดใหม่ ภายใต้การทำงานของเซอร์จิมทำงานได้ไวมากนะคะ ก็รายแรกเป็นโจชัว ซีร์กซี เลนี่โยโรนะคะ แล้วก็ 2 รายล่าสุดที่เราได้มาเนี่ย แต่ว่ามัตไทเดลิกแล้วก็ มัสราวีเนี่ย ตอนนี้อยู่ในระหว่างการขึ้นทะเบียนลงเล่นในพรีเมียร์ลีก เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราต้องรอดูว่ามันจะทันไหมสำหรับเกมที่เจอกับฟูแล่มในวันที่ 16 สิงหาคมนะคะ ส่วนเรื่องของการซ้อมเนี่ย เมื่อวานนี้ก็มีภาพนะไปลงไปซ้อมกันมาก่อนที่จะเปิดตัวซะอีกนะคะ แต่ทั้งสองคนเองก็ถือว่าคุ้นเคยกับเอริค เทน ฮากอย่างที่เราทราบกันดีเนาะว่าเคยร่วมงานกันมาตั้งแต่ที่ Ajax แล้วก็ทั้งสองคนเองเป็นนักเตะจาก Academy Ajax ด้วยนะคะ เท่ากับว่าตอนนี้เราก็จะมีทั้งโอนาน่า มาติเนส อันโทนี่ เดลิก แล้วก็มัสราวี 5 คนจนสโมสร Ajax เนี่ยเขาก็แบบ คงอยากจะเชียร์นะ เขาก็เลยมีมา X เขียนเป็น X ทวิตขึ้นนะคะว่า Manchester is Red นะคะ ก็ถือว่าโอเคอะเราก็เจรจากับนักเตะทั้งกุนซือของ Ajax มาหลายคนก็หวังว่าจะได้แฟนคลับจาก Ajax มาเชียร์ปีศาจแดงด้วย และแน่นอนว่าเมื่อมีนักเตะย้ายมาก็มีนักเตะที่อำลาทีมไปอย่างที่เราทราบกันว่าวานบิซาก้านะคะ ย้ายไปร่วมทัพเวสต์แฮมล่าสุดก็เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สัญญายาว 7 ปีไปจนถึงปี 2031 เลย คือไม่ได้มีการเปิดเผยเรื่องของค่าตัวนะคะ แต่คาดการณ์กันว่าน่าจะอยู่ที่ราวๆ 15 ล้านปอนด์ ซึ่งทาง วันบิสซาก้าเนี่ยก็จะสวมเสื้อหมายเลข 29 ซึ่งเป็นหมายเลขเดิมนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าการที่ได้ไปร่วมทีมกับเวสต์แฮมเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เขาคิดไม่ได้ยากเลย แล้วก็ยินดีมากๆ ตื่นเต้นมากๆ ที่จะได้มาทำงานที่นี่ ถ้าย้อนไปเนี่ยวันบิซาก้าตอนย้ายจากคริสตัลพาเลซมาอยู่กับแมนยูช่วงปี 2019 นะคะ ตอนนั้นก็มาด้วยค่าตัว 45 ล้านปอนด์บวกกับโบนัสอีก 5 ล้านปอนด์เท่ากับว่าการขายให้กับทางเวสต์แฮมในครั้งนี้แมนยูก็ขาดทุนแหละ แต่ว่ามันก็จำเป็นต้องปล่อยเพื่อเปิดทางให้กับมาสราวีเข้ามา แต่ก็นั่นแหละงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าแมงมุมต่อไปสำหรับเส้นทางใหม่กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนาะช่วงที่อยู่กับแมนยูเขาก็พยายามทุกอย่างทำเต็มที่แล้วแหละ มันก็มีทั้งช่วงเวลาที่ดีช่วงเวลาที่แย่ยังไงก็ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมาส่งกำลังใจให้ต่อไปนะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ถ้าหากว่าพูดถึงกองหลังของแมนยูเนี่ยแฟนผีก็ยังคงมีเรื่องให้กุมขมับอยู่ดี เพราะว่าถึงแม้จะได้เซนเตอร์รายใหม่มาได้แบ็คขวารายใหม่มา แต่แบ็คซ้ายเนี่ยมันยังเป็นอะไรที่เป็นแบบเป็นหลุมดำให้เราแบบต้องกังวลตลอด เพราะว่ามาลาเซียก็ยังไม่หาย ลุค ชอว์ล่าสุดนะคะ จะพลาดเกมเปิดสนามที่จะเจอกับฟูแล่มวันที่ 16 สิงหาคมนี้แน่นอนแล้ว เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บที่น่องในช่วงซ้อมของการ pre-season นะคะ ก็อาจจะกลับมาได้ในช่วง FIFA Day ช่วงแรกของฤดูกาลก็จะตรงกับช่วงเดือนกันยายนโดยประมาณนะคะ เดี๋ยวต้องรออัปเดตกันอีกทีว่าความฟิตของลุค ชอว์นั้นจะกลับมาได้เร็วหรือช้ามากกว่านี้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยทางเลือกที่เราต้องดูกัน อาจจะเป็นการดันเจ้าหนูแฮร์รี่อามาสหรือเปล่าที่ในช่วง pre-season ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยนะคะ แล้วก็มีลิซันโดมาติเนสไงที่เกมเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เองเนี่ยเขาก็มีโอกาสได้เล่นเป็นแบ็กซ้ายเหมือนกัน หรือจะเป็นแบ็กขวาตัวใหม่อย่างมาสราวี ที่ก็สามารถเล่นแบ็กซ้ายได้นะคะ ทีนี้ก็ต้องดูแผนการทำทีมของเอริค เทน ฮากแหละว่าจะจัดอย่างไร แล้วก็ต้องลุ้นด้วยว่าจะมีดีลใหม่เกิดขึ้นหรือเปล่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องมีการปล่อยนักเตะออกไปเพิ่มเติมด้วย คือตอนนี้ที่อยากได้กันก็คือกลางรับเนาะ เพราะว่าคาเซมิโร่กับแม็กโทมิเน่เนี่ยตอนนี้ยังคงมีข่าวอยู่นะคะ ว่าจะย้ายไปทีมนั้นทีมนี้แต่มันยังเป็นกระแสข่าวยังไม่ได้มีอะไรยืนยัน แล้วก็แบบใกล้เคียง แล้วถ้าไปดูในเพจสโมสรของแมนยูที่เป็น Official นะคะ เขาขึ้นปกเป็นรูปสกอตแม็กโทมิเน่ปอก็รู้สึกว่า หรือแม็กโทมิเน่คงจะไม่ได้ย้ายแล้วมั้งนะคะ <laughs> ยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปแล้วกันว่า 4 ดีลที่เราได้มาในซัมเมอร์นี้จะมีดีลที่ 5-6 ตามมาหรือเปล่านะคะ นี่คือทั้งหมดของ โอปอล์ all in กับกระแสต่างประเทศในวันนี้ค่ะ